โอเคนะครับ ที่เราได้แล้วนะครับเวลารอคอยของแต่ละ process แล้ว นะครับเราก็มาหาอะไรต่อครับเวลารอคอยเฉลี่ยนะครับ เวลารอ คอยเฉลี่ย นะครับเราก็เอาอะไรครับ จาก3ตัวมาบวกกันแหละ12บวก6บวก12เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็หารด้วย3นะได้30ใช่ป่ะเราก็หารด้วย3เท่ากับ10มิลลิ นะครับ12บวก6บวก12ครับได้30แล้วหารด้วย3นะครับสรุปข้อนี้ก็จะได้10มิลลิวินาที